สวัสดีค่ะเพื่อโลกเราวันนี้กับดิฉันณัฐาชื่นพลนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการพัฒนารถเมล์ไทยค่ะ ซึ่งได้มีการคิดค้นขึ้นมานะคะ ให้เป็นรถเมล์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะหน้าตารถเมล์ไฟฟ้าที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมา เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการสัญจร ที่ประหยัดพลังงานไร้มลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในอนาคตด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้กับการเดินรถไฟฟ้าในสภาพจริงเพื่อให้เห็นถึงประโยชน์และอุปสรรคในการใช้งานเทคโนโลยี รวมถึงเกิดการสะท้อนถึงความคิดเห็นของผู้ใช้บริการ โดยภายในตัวรถเมล์ไฟฟ้านี้ค่ะมีการออกแบบให้ทันสมัย สะดวกต่อพฤติกรรมในการขับขี่ มีระบบสตาร์ทรถแบบไร้กุญแจ มีทางขึ้นลงให้กับรถเข็นผู้พิการ ตลอดจนมีความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าในการป้องกันน้ำความร้อน และการลัดวงจร โดยมีความจุแบตเตอรี่ 324 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงค่ะ ใช้เวลาในการชาร์จไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน 5 ชั่วโมง และวิ่งได้ในระยะทาง 250 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ได้รถใหม่มาให้บริการประชาชน เพราะฉะนั้นสภาพรถใหม่เนี่ยก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยใช่ไหมคะแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรถชานต่ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับขสมกในด้านนี้ ประชาชนก็จะหันมาใช้บริการ ถ้ามีรถมีสภาพดี ประชาชนก็จะหันมาใช้บริการรถขสมกมากขึ้นนะคะ ส่วนในประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติเนี่ยก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อม เพราะว่า รถไฟฟ้าก็จะไม่ปล่อยมลพิษ ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ
ทั้งนี้นะคะหากในอนาคตประเทศไทยมีการนำรถเมล์ไฟฟ้าเข้ามาใช้ในระบบขนส่งมวลชนขึ้นจริงค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการคมนาคม ที่ทุกภาคส่วนจะต้องให้ความสนใจ โดยหากว่ามีการเปลี่ยนจากรถเมล์ปกติมาใช้รถเมล์ไฟฟ้า 3,000 คัน ก็จะสามารถช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลได้ถึง 120 ล้านลิตรต่อปีค่ะ อีกทั้งยังสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 0.32 ล้านตันต่อปี โดยที่การเปลี่ยนมาใช้รถเมล์ไฟฟ้า 1 คันนั้น จะเทียบเท่ากับการลดการปล่อยมลพิษจากรถยนต์ 33 คันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะก็เป็นที่น่ายินดีกับชาวกรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะได้มีรถเมล์ไฟฟ้าใช้ในอนาคตค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนั้นนะคะขสมก.เองก็ได้มีการที่จะนำรถเมล์ไฟฟ้านี้มาใช้ในจำนวน 489 คันในอนาคตค่ะ วันนี้หมดเวลาของเพื่อโลกของเราแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ